อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งผมหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร คือมันนานมาก อืม นี่นะครับ ร้อยหกสิบสี่บาท จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่มัน มันคือรูบิกนี่แหละ แต่ไม่รู้มันเป็นทรงอะไรนะ ขอดูกัน อ๋อ อย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ ฉีดหน่อย นานจนลืมนะ ท่านคิดดู เอาสเปรย์ไป อ่า นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ มันคือพีระมิด สี่คูณสี่คูณสี่ อ๋อ นึกว่าอะไร เออ มันต้องถอดแบบนี้มาใช่ไหม อ๋อ ใช่ จริงด้วย มันต้องถอดมา ไม่งั้นมันใส่มาไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองประกอบกันแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นเกรดธรรมดาเลยครับ เนาะ แพ็กเกจเกรดธรรมดานะครับ สักครู่ เดี๋ยวผมขอลองประกอบดูก่อน เป็นพีระมิด สี่คูณสี่ มันก็โอเคอยู่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแม่เหล็กไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบกัน อ่า โอเค เป็นแม่เหล็กนะครับ พีระมิด พีระมิด แม่เหล็กแบบ สี่คูณสี่ เออ ก็สมราคา แจ๋วๆครับ อืม โอเค รอของนานมาก ชิ้นนี้ เป็นของอะไรเนี่ย ของ รีฟัน เลิฟคิว แฮปฟัน ไม่แน่ใจว่าเป็นกล่องของมันเองหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันใส่มา น่าจะไม่ใช่กล่องของมันหรอก แต่ใส่มาให้ แพ็กเกจมันก็จะเหมือนเกจทอยทั่วไปนะครับ เกจทอยทั่วไปก็สมราคา ลูกนี้เนี่ยน้ำหนักก็พอดี น้ำหนักกำลังดี เดี๋ยวมาเทียบกับพีระมิด สาม สามคูณสามของผมอีกลูกหนึ่งเป็นแม่เหล็ก ขนาดลูกจะเท่ากันเลย ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก เนี่ยฮะ ลูกพีระมิดตัวนี้เป็นแม่เหล็ก เห็นไหมครับ นี่เป็นแม่เหล็ก ตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน มีล็อก เพราะว่าสัมผัสไปปุ๊บมันมีล็อกแก๊กๆอยู่ มันเปิดไม่ได้นะ <laughs> ก็ลองหามาเล่นดูครับ นี่ ส่วนวันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย